สวัสดีครับ NK4TO EP ที่ 1 วันนี้จะมาสอนการตั้งค่าเปลี่ยนภาษาแป้นพิมพ์ใน Windows 10 กันนะครับสำหรับคนที่ลง Windows ใหม่นะครับ หาที่เปลี่ยนไม่เจอนะครับ เราจะมาสอนกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ Windows 10 นะครับ ให้เราไปที่มุมขวาล่างนะครับ ไปตรงนี้นะครับ ENG คลิกขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่ Language ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ คลิกเข้าไป จากนั้นให้มาดูที่มุมขวาด้านบนนะครับ Spelling Typing and Keyboard Setting นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เข้าไป หลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ไปที่ Advanced Keyboard Setting นะครับ แล้วก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ มาดูที่ Input Language Hotkey นะครับ ให้เราคลิก จากนั้นมาที่ Change คลิกเข้าไป จากนั้นนะครับเรามาเลือกตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ตัวหนอน เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนภาษานะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดโอเค จากนั้นเราก็กด Apply แล้วก็กดโอเค จากนั้นเรามาลองเปลี่ยนภาษากันนะครับ โดยกดที่ตัวหนอนที่เราคุ้นเคยกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับการสอนการตั้งค่าเปลี่ยนภาษาแป้นพิมพ์ใน Windows 10 ก็มีเพียงเท่านี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ